ขอโทษทีอ่ะเยอะหน่อยนะเอาแบบแดนนิดน่ะนะเอาขอเสียงหน่อย ยังไง สุดยอด ไปลุยสงกรานต์ดีกว่า ไม่รู้กฎหมายว่าไงไม่รู้แต่ว่าอยากแดนน่ะ ไปลุยสงกรานต์ เย้ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย
สวัสดีวันนี้ปีใหม่ของไทยฉันจะพาเธอไปไปเที่ยวกัน มีเธอมีฉันเรามาสาดน้ำกันทั้งวันให้มันซาบซ่ามามาคนดีมาได้มาทางนี้ใหญ่พี่รอช้าสงกรานต์ปีนี้ไม่ต้องรอปีหน้าขอให้น้องให้
ขอโทษ อันนี้เป็นแฟนคลับส่วนตัวค่ะขอโทษครั้งหนึ่งค่ะ ขอเสียง แฟนคลับของเรากันนิดหน่อย น่ารักมาก สุขสันต์วันสงกรานต์มีความสุขมากๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ขอบคุณท่านรองผู้ว่าท่านนายก ท่านนายกนะคะ องค์การท่องเที่ยว ท่านรองนายก แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอบคุณทุกๆเสียงปรบมือค่ะ ขอให้เล่นสงกรานต์นะคะ ด้วยความสุภาพ แล้วก็รักษาวัฒนธรรม สิ่งที่ไม่ควรลืมเลือนก็คือ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่ต้องให้เกียรติท่านรดน้ำดำหัวแล้วก็ขอพรขอขอบคุณและขอเสียงปรบมือให้กับ
ครั้งหนึ่งค่ะ
สมาร์ทเซ็นเตอร์ดังๆครั้งค่ะ